อยากให้มีความเคารพ แต่นี้ไม่มีความเคารพเลยนี่นะ เห็นไหมล่ะคนไปเยอะๆเมาเหล้าไป เดี๋ยวก็ไปไหว้พระรับศีลดูก็ลากแจกลากแตนอยู่นั่นน่ะ กินเหล้าเหม็นฟุ้งอยู่ไปไหว้พระรับศีลไหว้หาอะไรล่ะ ฮะไหว้หามหาเวจีนรกงั้นเหรอ นั่น ถ้าจะไหว้พระรับศีลต้องทำตัวให้สะอาดสะอ้านเห็นไหมล่ะ ปากเหม็นก็ต้องบ้วนปาก ร่างกายที่มันเหม็นก็ต้องชำระล้างเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าสะอาดไม่ใช่เหรอหรือยังไงอ่ะ หรือพระอาจารย์จะค้านผมอีกนะ โอ้อย่างนี้บอกว่า ตามโลกตามสงสารก็เถอะอุ้ยจะให้โลกเข้ามาทับถมธรรมยังไงล่ะพ่อแม่ครูอาจารย์ ก่อนที่จะไหว้พระรับศีลปากเหม็นก็ต้องไปบ้วนปากแปรงฟันที่ ร่างกายเหม็นเสื้อเหม็นก็ต้องไปซักไปอะไรไปเอาออกตัวใหม่เข้ามาที่ อย่างนั้นบ้านเราจะเรียกว่าผู้เฒ่าโบราณบอกว่าชุดเอาบุญอย่างนั้นเลย โอ้นี่แปลกๆนะ เมาเหล้าเต็มล้มประดาตายก็ดึงกันขึ้นมาประคองกันไหว้พระรับศีล พิจารณานะลูกนะที่พูดนี่ พูดเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนานะไม่ได้ไปก้าวร้าวผู้หนึ่งผู้ใดนะ ขอให้เข้าใจตามในนี้ด้วย ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปสิ แล้วใครล่ะจะเป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนารักษาและปฏิบัติตามถ้าไม่ใช่พวกเราคือพระเถรเณรชีอุบาสิกา ปฏิบัตินี่นะ คำว่าปฏิบัติหมายถึงอะไร ผมเป็นนักปฏิบัติ ผมพระธุดงค์ ก็อยากจะถามว่าปฏิบัติแบบไหนธุดงค์แบบไหน ธุดงค์แบบนอกธรรมนอกวินัยส่วนมากเป็นอย่างนั้นปฏิบัติแบบนอกธรรมนอกวินัยส่วนมากเป็นอย่างนั้น ไม่ได้ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา ไม่ยกศีลขึ้นก่อนนี่ ปฏิบัติความในความพึงพอใจของตัวเองอยากปฏิบัติเนี่ยก็ปฏิบัติ โดยที่ไม่ได้สนใจใยดีกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย เห็นไหมล่ะมันก็แตกแยกสามัคคีกันเป็นหลายนิกายในสมัย หลังพุทธปรินิพพาน แตกเป็นร้อยนิกายนู่นไม่ต้องไปบอกว่า28นิกายหรอก นิกายนั้นเป็นอย่างนั้นนิกายนี้เป็นอย่างนี้แตกกันไปที่ โดยไม่เอาธรรมเอาวินัย ยกขึ้น มาประพฤติปฏิบัติด้วยความเคารพเทิดทูน แต่บอกว่าปฏิบัติสำนักผมปฏิบัติแบบไหนล่ะ นั่นเรื่องของเรื่อง มันก็เลยแตกแยกสามัคคีกันเพราะส่วนมากจะเป็นพระมหาโจรเหมือนบางทีแจม หรือใครจะเถียงผม ถ้าหมู่คณะเถียงผมก็แสดงว่าเป็นศิษย์บักทิแจมหมดนั่นแหละ เป็นศิษย์บักไอทิศคมหมดนั่นแหละ หรือเจ้ายังไงอ่ะ ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาล่ะ หน้าที่ของพระ ของอุบาสกสิกา ผู้ที่มีความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะลูกนะเป็นผู้รักษา ร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่ว่าไม่ใช่หน้าที่เป็นหน้าที่ของทุกคน ทั้งพระด้วยทั้งบาสิกาด้วยนั่น พระเจ้าตรัสแล้วนี่เสื่อมก็พวกเราเป็นคนทำเสื่อมนะเจริญก็พวกเราเป็นผู้ทำให้เจริญ พุทธศาสนาในประเทศไทยนี่ เป็นของแท้1,000,000%นานาประเทศ ไม่แน่ใจ ใช้คำนี้บางทีพูดไม่ได้ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยมรรคผลปฏิพานในประเทศอื่นจะไม่มี จะมีอยู่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น ยกเว้นมาปฏิบัติในประเทศไทยและเอาเชื้อจากประเทศไทยไปปฏิบัติต่ออยู่อีกประเทศใหม่ประเทศอื่นได้ เพราะนี่คือศูนย์รวม พอวัดปฏิบัติมันถูกต้องนะ ตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา เนี่ย ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องใดๆในฝ่ายเถรวาทที่สมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ในเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น มีราชาพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ดูแลพุทธศาสนา เห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้าเกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ ประเทศอื่นไม่มีนะ ไม่ครบแห่งองค์สามชาติศาสนาสถาบัน เนี่ย ถ้าชาติศาสนาสถาบัน ไม่มี มรรคผลพระนิพพานก็ไม่มี ที่ใครจะเถียงอีก อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ ประเทศอื่นล่ะราชาพระมหากษัตริย์เขาไม่ได้ถือพุทธศาสนาเห็นไหมล่ะ ในประเทศอินเดียนั่น ระยะหลังมาราชาพระมหากษัตริย์เศรษฐีกระดุมพีผู้มั่งคั่งไม่ถือพระพุทธศาสนา เห็นไหมล่ะพิจารณานะนั่น แล้วเป็นยังไงผลสุดท้าย มันก็เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปเพราะไม่มีหลักของประเทศชาติเป็นผู้หนุนพระพุทธศาสนานลันทาก็ถูกโค่นถูกทำลายไปบั้นปลายสุดท้ายไม่เหลือเชื้อในประเทศอินเดียตั้ง500-600 ปี ไม่มีใครรู้ว่ามีพระพุทธศาสนาเลย พี่นาวนะลูกนะ เพราะอะไร พี่นาวนะเพราะธรรมวินัย ไม่ได้อยู่ในใจของพวกเรา เพราะชาติศาสนาสถาบันไม่ครบไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ประเทศไทยเราสมบูรณ์ ประเทศชาตินี้ 90% ถือพุทธศาสนา เห็นไหมล่ะ นี่เรียกว่าชาตินี่ศาสนา ชาตินี้จึงเป็นของพุทธศาสนาคือชาติไทย โดยมีสถาบันราชาพระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกป้องเป็นผู้ดูแล แต่งตั้งพระ ให้ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยขึ้นด้วยความเคารพ ต้องการที่จะให้พระ เรียน ศึกษาในพระไตรปิฎกจึงตั้งยศประดมปรริญญาขึ้นมาให้พระมีความกระตือรือร้น นั่นแหละเหตุผลของพระองค์ราชามหากษัตริย์ นั่นแหละพุทธศาสนาจึงเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยมรรคผลปฏิพานจึงเกิดในประเทศไทย ประเทศอื่นไม่มี ยกเว้นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจากประเทศอื่นมาปฏิบัติในประเทศไทยเอาเชื้อออกไปได้ ปฏิบัติเห็นไหมล่ะ ถ้าศีลไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีทางหรอกลูกที่จะทรงมรรคทรงผล ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิไม่เกิดไม่มีทางที่จะทรงมรรคทรงผลได้ เชื่อ1,000,000%ถ้าใครค้านก็แสดงว่า พระกลุ่มนั้นเป็นพวกมหาโจรปล้นศาสนา หรือบาสุติกากลุ่มนั้นเป็นพวกมหาโจรปล้นศาสนา หรือเจ้ายังไง นี่พวกเรานี่มันชอบแตกแยกสามัคคีกันเหมือนภิกษุโกสัมพี แม้พุทธเจ้าห้ามก็ไม่ฟัง เดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงห้ามอยู่ตลอด ก็เอาพระวินัยวางไว้แล้ว นี่ก็คือพระวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเจ้าอะไรเป็นเครื่องวัดล่ะ ถ้าพระไม่มีธรรมไม่มีวินัยครองใจ แล้วก็จะเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ยังไงก็เป็นพระไม่เต็มบาทนะ นั่น พระสลึงหรือพระสตังค์ พระไม่เต็มบาทจะเป็นพระเป็นสมณะ และจะทรงมรรคทรงผลได้ยังไง มันไม่ถึงใจในภาคปฏิบัตินะลูกนะ มันก็เป็นลมๆแรงๆไปตามภาษาความนึกตึกตองของพวกเราแค่นั้นมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยพูดให้ฟัง